จับผมไปขัง6 ชั่วโมง ผมไม่เคยบอกสักคำ ว่าร้องขอชีวิต ไม่เคยหักหลังเพื่อน ไม่เคยหักหลังคนเสื้อแดง นั่งตัดสินใจแล้วว่าถึงมึงจะฆ่ากูกูก็จะไม่ร้องขอชีวิตผมไม่เคยร้องขอชีวิต เอาโทรศัพท์ผมไป เห็นเบอร์โกตี แกล้งโทรหาโกตีให้โกตีช้ำใจ ผมได้ยินเสียงเพื่อนผมผมดีใจ เพื่อนผมมาขอร้องเขาว่าอย่าทำอะไรผม เพราะแกไม่เห็นผม ถ้าพี่น้องเป็นผมถูกนั่งขังอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วมีคนวิ่งเข้ามาจะฆ่า6 ชั่วโมงอะ พวกคุณตายตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกแล้วครับ ผมเนี่ยนั่งคิด ถ้ากูร้องขอชีวิตวันนี้มึงจะสมน้ำหน้าคนเสื้อแดงทั้งประเทศ ผมไม่ยอมเป็นเหยื่อแต่ผมยอมตายพี่น้อง ผมไม่เคยหักหลังพวกเรา ตัดสินใจเด็ดขาดยังไงกูก็ไม่ร้องขอชีวิตพวกมึง หัวใจคนเสื้อแดงมันยิ่งใหญ่แบบนี้เอง จริงๆเมื่อเช้าไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่ไปโทรรายงานข่าว ผมก็โทรก็ไปพอดีมันอยู่ใกล้ๆสถานีของเล็กบ้านดอน ผมก็บอกว่าพี่น้องไม่ต้องออกจากบ้านเดี๋ยวผมจะเข้าไปเอง ถ้าพี่น้องเข้าไปเอาคงหลบส้นตีนไม่ไหว พอผมโทรรายงานมาก็ได้ยินเสียงนกหวีดกันปีดปาดปีดปาดทางสถานีก็คงรู้ว่าผมอยู่ในนั้น เพราะผมไปเปิดเผยครับ เปิดเผยครับ มีดอกอยู่ตัวสงสัยหาผัวไม่ได้ แม่งตะโกนลั่นเลยลุงยิ้มตาสว่าง โอ้โหพอหันไปดูอีกทีไอ้เหี้ยส้นตีนมาเลยตับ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  ตัดสินใจนาทีนั้นเลยกูไปก็ตายอยู่ก็ตายไปหัวแตกกันกูไปก่อนก็แล้วกัน หลังจากนั้นวิ่งแซงตำรวจมาด้วยผมอะ แต่บังเอิญพี่น้องอายุมันเยอะ ทิ้งมาหลายช่วงตัว คาดว่าทำลายสถิติอาเซียนเลยก็แล้วกัน พอวิ่งมาแม่งกูก็ไม่ไหวถึงมึงไม่ทันกูก็นั่งรอมึงตรงนี้แหละไอสัตว์กูไม่ไปแล้ว นั่งรอมันมาจับพี่น้อง ยอมรับเลยกูไปต่อไม่ไหวแล้วเหนื่อยชิบหายเลย พอมากูจะมาจับบอกเดี๋ยวมึงฟังกูก่อนขอน้ำกินก่อนกูหิวน้ำชิบหายแล้วเหนื่อย ก็โดนลากไปครับลากจากข้างนอกไปเลยจากปั๊มก็ไปนู่นไปจุด มันลากไปลากมาอยู่งั้นแหละ ไอ้กาดก็บังก็บล็อกแล้วครับ โดนด้ามทองตีบ้างโดนแม่งแอบตีบ้างเพราะผมถูกล็อกหมด พอตีผมก็โมโหบอกกาดไอ้เย็ดแม่มึงมาตีกูทำพ่อเหรอบอกพี่ใจเย็นๆผมก็โดนโอ้ไอสัตว์ไม่เป็นไรมึงโดนนะกูแหละ ก็โดนกันทั้งคู่แหละครับ แต่หน้าตายังหล่อเหมือนเดิมหล่อกับโตโน่ด้วย หลังจากนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็คงติดต่อกันแหละครับ ไอ้คนที่ล็อกผมมาก็ชิบหายแล้วก็บอกเดี๋ยวถ้าลุงยิ้มเป็นอะไรไปในงานนี้มึงแพ้แน่ เขาเริ่มคุยกันแล้วครับ เอาผมไปนั่งล็อกในรถก็มาถามทักษิณให้ตังค์หรือเปล่า โอ้ยเฮียหาเรื่องอื่นถามไม่ได้ไงไอ้สัตว์ เขาจ้างมาเท่าไหร่ ไม่ได้เฮียอะไรเลยครับที่ถามผมอะ พอบอกเปล่ามันก็บอกเอ้ยมึงก็แก้ตัวไอ้เฮียแล้วมึงมาถามกูหาพ่อมึงเหรอ นั่งๆอยู่แม่งไอ้กูมันมาแล้วจะมาฆ่าผมอะ ทางซ้ายก็มีทางขวาก็มีจับไปก่อนขึ้นรถลุงยิ้มขอถ่ายรูปอัพเฟซหน่อยโถ่ไอ้สัตว์ตกลงมึงจะเอาไงกับกูเนี่ย จับมาขึ้นรถเลยก็ไม่ได้นะครับขอถ่ายรูปก่อน พอก้าวขึ้นรถเปิดประตูได้ก้าวขึ้นลุงยิ้มถอยมาอีกทีถ่ายรูปไม่ทัน อะตามสะดวกเลยเฮียก้าวขึ้นให้มันใหม่ให้มันถ่ายรูปแล้วยิ้มหวานๆด้วย เพราะหัวใจไม่เคยหวั่นไหวครับ พี่น้องเราเป็นผมดูไปนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยทุก5 นาทีจะมีคนวิ่งเข้ามาฆ่าคุณนะ มาทางซ้ายบ้างทางขวาบ้างไม่เป็นไรหรอกไอสัตว์กูจำหน้ามึงได้ทุกคนแหละ เพราะกูเนี่ยคนเดียวกูไม่เคยห้ามมึงว่าไม่ได้ให้ฆ่ากู ไม่เคยห้ามครับไม่เคยร้องขอชีวิตไม่เคยอะไรนั้นเขาก็ปรึกษาหารือเดี๋ยวจะพายิ้มไปราชดำเนิน ผมก็นั่งในรถ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเตรียมพูดแล้วราชดำเนินกูจะพูดอะไรดี เพราะมันจะต้องเอาขึ้นไปเหมือนผู้หญิงคนนั้นแน่นอน ตัดสินใจเลยนะครับ ว่าถ้าไปราชดำเนินผมจะบอกว่านายสุเทพเชิญมายกเว้น3 คนผมก็เลยมา แล้วถ้าบอกมึงจะฆ่ากูมึงก็ยิงกูซะตรงนี้เพราะกูยอมตาย ผมจะพูดอย่างนี้จริงๆครับ ผมนั่งแม่งคิดปองเรียบร้อยแล้ววันนี้ได้ตายให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรภูมิใจชิบหายเลย คนเสื้อแดงจะได้มีประวัติศาสตร์การสู้ว่าเราไม่เคยก้มหัวให้ทรราชแม้กระทั่งความตาย มันเป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้ครับ เขาต้องเรียนรู้ว่าไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้แต่ชีวิตไม่ได้ทำให้เราคนเสื้อแดงหวั่นไหวในดวงใจแม้แต่เท่าหอยมดนายสุเทพ เอาผมไปทรมานไม่ว่าแม่งนั่งอยู่บนรถตู้ปวดเยี่ยวก็ปวด บอกให้กูไม่ไหวแล้วกูปวดเยี่ยวกูจะเยี่ยวแม่งมันรถก็บอกพี่เดี๋ยวผมปาดหัวขวดให้หน่อยของพี่ใหญ่เข้าไม่ได้ แม่งก็ต้องไปเอาขวดน้ำมาแลกลิตรหนึ่งปาดหัวขวดเสร็จเอากระจูหย่อนแล้วฉี่ บริการเรียบร้อยเบ็ดเสร็จฉี่เสร็จกูถามมึงเอาเยี่ยวไปทิ้งให้กูหน่อยอะไรกูต้องทิ้งเยี่ยวด้วยก็ใช่เดี๋ยวไอสัตว์ รอบแรกต้องเอาเยี่ยวลุงยิ้มไปทิ้งให้ด้วยนะครับ นั่งอีกชั่วโมงก็ปวดอีกบอกกูปวดอะไรไม่ปวดบอกก็กูปวดอ่ะมึงจะให้กูเยี่ยวตรงนี้หรือไง ไอ้ขวดลิตรก็ไม่มีไปเอาไอ้ขวดเล็กมาพอปาดเสร็จพอเยี่ยวได้ให้เยี่ยวล้นแล้วเฮ้ยลุงเดี๋ยวพ่อมึงไอ้สัตว์กูเยี่ยวอยู่จะไปเบรกได้ยังไง แม่ก็ต้องไปหาขวดมาอีกขวดนึงอีก พอเยี่ยวเสร็จถามเราไงมึงก็ไปทิ้งเนี่ยไม่ทิ้งกูตั้งไว้อย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาเยี่ยวผมไปทิ้งอีกกับพี่น้องรอบสอง ทีนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เริ่มคุยกันผมเริ่มรู้แล้วหลังจากมากล่อมผมไม่สำเร็จอะไรไม่สำเร็จ ผมบอกถามจริงๆแต่ว่าทำไมพวกมึงไม่ให้กูไปเลือกตั้ง มันบอกก็ให้นายกลาออกสิมันพูดเป็นคำเดียว มันก็มาด่าโกติให้ผมฟังมาด่าผู้พันสู้ให้ผมฟัง อย่างนู้นอย่างนี้ก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแต่กูอยู่ลำพูนโกติอยู่ที่นี่ คือรู้สึกว่าเขาจะเครียดแค้นจริงจังชิงชังโกติมากเหลือเกินเพราะเดี๋ยวนั่งก็จะโทรมาแกล้งโกติเอาโทรศัพท์ผมมาโทรมา ตะกี้ก็เพิ่งไปเปลี่ยนซิมนะครับซิมหายไปเครื่องครับ ไปเปลี่ยนซิมที่เซ็นทรัล เขาถามพี่ซิมพี่หายไปไหนไปทำไมมันหายผมบอกกูโดนนกหวีดปล้น โหยไอ้เหี้ยอายทั้งประเทศนกหวีดแม่งปล้นซิมโทรศัพท์พี่น้อง เงินอีก600 บาทมึงไม่มีจะแดกขอกูให้มึงได้เยอะกว่านี้อีกไอ้สัตว์ โมโหครับมาค้นตัวผมไม่มีบัตรประชาชนไม่มีส้นตีนอะไรเลย แล้วกูจะโง่พกไปให้มึงรู้เหรอว่ากูเป็นใครถูกไหมพี่น้อง มานั่งรีดนั่งนู่นนั่งนี่รถจอดอยู่ตรงไหนกูเพิ่งไปเอารถมาตะกี้แหละพวกมึงหาไม่เจอเองอะโง่เองไอ้ควาย มาถามผมรถอยู่ไหนผมโยนไปนู่นกลัวเล็กบ้านดอนไม่ดังกูจอดไปเล็กบ้านดอน แม่งเตรียมไปถล่มเล็กต่อทันทีเลย มันอยู่ที่ใจพี่น้อง คนเรานะมีทั้งดีทั้งชั่ว พวกเขาก็ไม่ใช่ว่าจะชั่วทั้งหมด ผมนั่งอยู่บนรถเนี่ยมีป้าอยู่คนหนึ่งเอาข้าวมาให้ผมกิน ขอบคุณครับขอบคุณป้ามาก เขามาให้กินครับ เขาบอกเขากลัวผมจะหิวกับมีส้มอีก 2-3 ลูก เขาบอกให้น้องเขากินด้วย นะเขาหิวเอาเขามาขังตั้งนานแล้ว ส่วนพวกมันหลังจากคุมตัวผมได้3 ชั่วโมงก็เริ่มต่อยกันแล้วครับ มันต่อยกันครับ ชุดกลุ่มลาม กับชุดของสสอิสระสมชัยต่อยกันครับ เพราะอีกกลุ่มหนึ่งต้องปกป้องลุงยิ้มเหมือนไข่ในหินครับ เพราะกลัวจะมีเรื่องใหญ่ ปรากฏว่าต่อยกันเลือดสาดเลยครับ ผมรำคาญทนไม่ไหวแล้วมึงจะต่อยกันทำไมทำไมมึงไม่โกรธกู ต้องตามไปเคลียร์ครับเรียกกันมาคุยมึงโกรธกูนี่ ไม่เกี่ยวอะไรกับน้องกันเลยน้องก็เขาไม่รู้จักผมจริงๆนะครับ เพียงแต่เขาติดต่อสสประชาธิปัตย์สสประชาธิปัตย์เขาบอกว่าถ้าผมเป็นอะไรไปพวกมึงแพ้หมดเลยวันนี้ สุดท้ายก็ชิงหน้าสื่อมันมาได้อีกแล้วพี่น้อง มันอยู่ที่ใจครับ นั่งคิดนะครับ จากหลังคนเสื้อแดงไหมกูจะร้องขอชีวิตไหม แล้วกูตายนี่จะมีคนรู้ไหม เขาเห็นเลยครับขนาดคนโทรมาบางสายก็ให้ผมรับสายก็ถามผมอยู่ไหนผมบอกมึงไม่ต้องรู้หรอกกูอยู่ตรงนี้ใจกูแม่งใหญ่กว่าพวกมึงเยอะ ไม่บอกเลยครับว่าอยู่ไหน สุดท้ายนายสุเทพเทือกสุบรรณทำอะไรการเป็นคนเสื้อแดงกระจอกงอกง่อยอย่างผม แม้แต่คนเดียวก็ทำให้ผมหวั่นไหวไม่ได้ แล้วพี่น้องกูทั้งประเทศมึงไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม เป็นบ้าครับเมื่อสักพักขึ้นเวทียิงแรงมึงต้องออกไปยิงแรงมึงต้องออกไปลูกพ่อแม่ไปสั่งสอนไอ้เหี้ยบ้าไปแล้วล่ะ มาทำแบบนี้จริงๆ ต้องขอบคุณทุกคนครับขอบคุณสน.โชคชัยสี่ขอบคุณโกติขอบคุณเล็กบ้านดอยขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใย วันนี้เราพิสูจน์แล้วว่าคนเสื้อแดงเรารักกันจริงๆพี่น้อง วันนี้ไม่ว่าอะไรมันทำให้ใจเราหวั่นไหวไม่ได้หรอกครับ คนดีก็มีครับ ขอบคุณน้องกับเบนทงเขาดูแลผมอย่างดี ดูเหมือนเขาจะดุร้าย แต่จิตใจเขาก็ยิ่งใหญ่ครับ
ลุงยิ้มบอกไม่มีอะไรนะ เดี๋ยว พี่น้อง คือลุงยิ้มได้แก่สุภาพบุรุษครับเดี๋ยวดูสักพักหนึ่ง พวกเรานะครับจับมันมาได้ครับแม้แต่ปลายนิ้วก้อยไม่ทำ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับลุงยิ้มบอกไม่รู้เลยเพราะตอนนั้นกำลังมึน เดี๋ยวสักพักหนึ่งข่าวครับ ไม่รู้กี่ภาพครับนะเดี๋ยวมีภาพข่าว ลืมใช่ไหม
ไม่ใช่ลืม กาดมันโดนพร้อมกูด้วยโกติ
เดี๋ยวมีภาพครับสักพักหนึ่งนะ
คือคนมันเยอะไงครับต้องยอมรับว่าเป็นพันตีน
ครับ
ถ้าคุณโดนอย่างผมละเยี่ยวแตกตั้งแต่2 นาทีแรกแล้ว
คือผมโทรไปผมก็รู้แล้วมันบอกให้เปิดโฟนไอโกตีผมก็รู้แล้ว
ก็ขอบคุณน้องนะครับผมได้ยินเสียงแล้วว่าเป็นห่วงเป็นใย
ผมบอกว่า คุณจะทำอะไรเขานะ เขาบอกว่าผมไม่ทำอะไรหรอกครับคือผมเนี่ยเป็นคนดูแลเขาอยู่ไม่งั้นเขาโดนหนักกว่านี้เขาบอกผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่ว่าเดี๋ยวลุงยิ้มครับภาพมันจะฟ้องว่าไอ้พวกนี้มันเหี้ยขนาดไหนพี่น้องเดี๋ยวคอยดูนะ
คือคนน่ะเวลาเป็นหมาหมู่มันเก่งหมดละพี่น้อง ให้เชื่อผมนี่ครับไอ้พวกส้นตีนนี่เจอตัวตัวนะวิ่งหางชี้หมดอ่ะ ทำผมขนาดนั้นพึกนายลุงยิ้มตาสว่างไม่เคยบอกสักคำเลยอย่าทำกู กูเคยพูดไหม ไม่เคยพี่น้อง เขาจำเป็นต้องเอาตัวผมไว้ เพราะพวกมันทยอยมาฆ่าผมทุก5 นาที เราก็นั่งดูอ๋อนี่มึงจะมาฆ่ากูอีกแล้วเดี๋ยวมาทางซ้ายเดี๋ยวมาทางขวาเดี๋ยวมาข้างหน้าเดี๋ยวมาข้างหลัง เดี๋ยวมาทางซ้ายมันพุ่งมาจะมาฆ่าผมทุก5 นาที จนผมงงไปหมดแล้วกูตายไปตั้งหลายรอบแล้วเนี่ยนั่งดูมันเนี่ย สุดท้ายก็ลองย้ายรถผมกับรถคันนั้นกำลังจะพังก็มันกำลังจะพังรถพวกมันกันเอง เขาก็ติดต่อคุณนัทบรรทัดฐานได้น้องชายคุณบัญญัติ ลูกชายคุณบัญญัตินะฮะ ปรากฏว่า กลุ่มกระเบนธงเขาเป็นคนดูแลผม เพราะเขารู้ว่าตอนนี้ถ้าผมบาดเจ็บสาหัสไปกว่านี้ ประเทศนี้แม่งลุกเป็นไฟแน่นอนพี่น้อง ผมขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆกลุ่มกระเบนธงวันนี้ได้เพื่อนซีอีก 2-3 คนหลังจากนั่งคุยบนรถ ถึงจะเอากุญแจมือมาใส่ผมข้างหลังผมก็ไม่ได้โกรธอะไรเพราะกูรู้มึงกลัวกู โดนจับใส่กุญแจมือภายหลังเลยครับ ผมบอกมึงรัดกูเบาก็ได้ก็บอกไม่ได้หรอกโอ้โหมันรัดซะขยับไม่ได้เลยโคตรเจ็บเลย ไม่โกรธครับแล้วไม่แจ้งความด้วย ลูกผู้ชายแค่นี้เรื่องเล็กผมบอกว่าใส่กุญแจมือผมข้างหน้าก็ได้ถ้ากลัว ผมไม่ทำอะไรพวกคุณหรอก เขาก็บอกไม่ได้ใส่อย่างนั้นน่ะดีแล้ว ก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่าเขากลัว เขากลัวคนคนเดียวจากคน 5,000 คนนะพี่น้อง แค่หัวใจวันนี้น้องๆเขารู้หมดแล้วว่าใหญ่ขนาดไหน ผมเจอคุณไม้หนึ่งมาเย็นผมเห็นตอนผมโดนจับคุณไม้หนึ่งก็โทรมา ผมเล่าให้ฟังเลยผมช่วงนี้นั่งบนรถที่เขาจะฆ่าผมเนี่ย ถ้าผมบอกคำว่าอย่าทำอะไรผมเลยคำเดียวพวกเราชิบหายทั้งประเทศเลยพี่น้อง ผมจึงไม่ทำไง ยอมตาย ทำอะไรกูก็ได้กูจะเลือกตั้ง จนคุณนัทบรรณฐานมาเจอกันในรถที่ผมล็อกตัวอยู่ยังใส่กุญแจมืออยู่ ก็ถามลุงยิ้มมาทำอะไรผมบอกกับผมก็มารายงานสถานีวิทยุกับปกติก็เดินโทรก็รายงานใช้พี่น้องเขามาลุยกันหรือไงเขาบอกเออพี่ทำถูกแล้ว เขาก็เลยบอกเดี๋ยวผมไปคุยตำรวจก่อนเพื่อจะเอาผมกลับบ้านเอากลับไม่ได้เพราะมันรอกระทืบอีกเต็มเลยครับ พอกลับมาพอปล่อยผมกลับเอาตำรวจขึ้นรถผมบอกเดี๋ยวผมยังไม่ไป จำไว้นะพี่น้องผมบอกเดี๋ยวผมยังไม่ไปผมยังไม่กลับผมขอถามอะไรก่อน ผมยังไม่อยากกลับแล้วทุกคนห้ามโกรธผมจะให้ผมถามไหมเขาบอกได้พี่ถามมาเลย ผมถามว่าคุณนายประธานว่ามันเป็นอะไรเหรอถึงไม่ให้ผมไปเลือกตั้ง จนแกปวดหัวแกบอกลุงยิ้มกลับไปก่อนพรุ่งนี้โทรมาถามผมก็ได้ ผมถามจริงๆพี่น้อง นี่แหละใจไอ้กายกระจอกปลายแถวคนนี้มันไม่เคยกลัวยี่อะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะผมทำใจตั้งแต่ตอนที่ผมถูกจับแล้ว วันนี้ถ้าไม่ได้เจอเพื่อนสักคนเขาก็ต้องรู้แล้วว่าวันนี้ผมทำอะไร แต่เขาพยายามเอาผมเป็นสัญลักษณ์ซึ่งเขาก็ทำไม่สำเร็จ ผมฝากบอกไปม็อบนกหวีด เวลามึงเจอลุงยิ้มมึงเป่านกหวีดไม่ออกเลยใช่ไหมกูไม่ได้ยินเสียงสักปี๊ดเลยไอสัตว์ตกใจตาค้าง จริงๆพี่น้อง เห็นหรือยังครับ เยอะครับ ที่โดนน่ะเยอะนะครับ แต่ทำไมหน้าตากลับมาหล่อเหมือนกว่าเดิมก็ไม่รู้ แม่งพุ่งมาด่ากันข้างรถตามทงตามทางบ้างอีดอกหาผัวไม่ได้พูดกับกูดีๆก็ได้กูยอมอยู่แล้วล่ะ ผู้ชายทำไมเท่าไหร่นะครับ ผู้หญิงปากดีกันหมด นั่งๆอยู่มันบอกให้เช็คดิปองมาหรือยัง ผมนึกในใจโอ้อีปองมากูตายแน่เลยกูด่ามันไม่ทัน กลัวอย่างเดียวกลัวเจออีปองครับ เพราะรู้ว่ายังไงก็ปากตะไคร้สู้มันไม่ได้หรอกครับ มันอยู่แล้วล่ะครับเพราะมันจะลากผมไปลากผมมาอย่างนั้น มันจะลากผมไปลากผมมาอยู่งั้นแหละครับ เราถามว่าทำอะไรผมได้ไหมพี่น้อง สื่ออย่าไปดูมันมาก ดูนี่หน้าตาดีไม่มีบุบสลาย ได้เป็นฝันใจสลิ่มอีกต้องหลายคนกลับไปนอนฝันค้างอยากเป็นเมียลุงยิ้มกันเป็นแถวเลยรอบเนี้ย พวกเราต้องมีจิตใจดีครับ มีกำลังใจให้ดีนะครับ ผมรู้ครับพวกเรารักผมพวกเราเป็นห่วงผม แต่ผมในชีวิตการมาเป็นเสื้อแดงไม่ได้ทำอะไรให้พี่น้องผิดหวังเลยแม้แต่นิดเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้พิสูจน์แล้วว่า แม้แต่ความตายก็ไม่ได้ทำให้คนชื่อลุงยิ้มตาสว่างยอมจำนนแม้แต่วินาทีเดียวพี่น้อง ขอบคุณคุณนัทบรรทัดฐานครับขอเสียงตบมือให้แกหน่อยครับพี่น้อง ถึงเราจะอยู่คนละฝ่ายก็เถอะแต่คุณจิตใจใช้ได้ครับ ขอบคุณพี่น้องกระเบนธงบางคนนะครับน่ารักมากครับปกป้องลุงยิ้มเหมือนไข่ในหินเลยครับ แต่ไม่ขอขอบคุณตะหลิมเฮียตะหลิมชั่ว ที่มึงเข้ามาทำร้ายกูตอนที่กูถูกล็อก แน่จริงตัวตัวเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนกูไม่เคยกลัวเลย หลังจากพรุ่งนี้ถ้ามีการสมัครเลือกตั้ง เราชนะแล้วครับฝ่ายประชาธิปไตยครับพี่น้อง ชนะแน่นอน สุเทพมันเป็นบ้าไปแล้ว นี่จะวันคริสต์มาส ที่ไหนเขาก็มีงานลื่นเริงมีซันตาคลอส ราชดำเนินมีซันตาเทือกแขนคอกตัวดำล่อเมียเพื่อน เดินเป็นแมงสาบไม่มีการขี่รถลากใดๆพี่น้อง เอาเลยมึงเดินตามสบายเลยไอ้เทือก มึงจะบ้าเท่าไหนมึงบ้าไป แต่ให้มันรู้ว่าคนเสื้อแดงหัวใจยิ่งใหญ่และไม่เคยจำนนแม้แต่นาทีเดียว ผมต้องขอบคุณพี่น้องนะครับ นั่งนึกอยู่ถึงกูจะตายหน้าพี่น้องนี่ลอยมาเต็มไปหมด ขายเพื่อนไปได้แน่นอน ให้เชื่อว่าไม่ว่าวันนี้วันไหนเราอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเสมอครับ ขอบคุณตำรวจทุกนาย ขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณคนไกล และขอบคุณคนหน้าเวทีนี้ที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ ไม่เคยยอมจำนนกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ ขอบคุณมากครับพี่น้อง